ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีขี่รถ ไปจอดนะฮะ มีคนมาถามว่า เฮ้ยทำไมยังขี่รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่มีเงินซื้อรถใหม่เหรออะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกว่ารถรุ่นนี้มันดียังไงนะครับผม มาดูสภาพโดยรวมกันก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นเวฟ U-Box นะฮะ ปี 2005 นะครับ อันนี้คันที่ผมได้มา คันนี้ไม่มีดิสหน้านะครับ มี 2 รุ่น มีดิสกับดรัมเบรกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ มาดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ก็ดูเดิมๆฮะ โดยรวมนะฮะ สีล้อเลอะนะครับ เดิมจ๋านะฮะ คันนี้บอกไว้ก่อนว่าเดิมจ๋านะครับ เนี่ยครับ บางทรงบางโซ่นะฮะ เดิมเดิมนะฮะ ล้อดูมเดิมอะไรเดิมครับ ดูท่อครับ ดูท่อกันก่อนนะฮะ ท่อแท้นะครับ Honda NF 110 2543 นะครับมกนะครับ เดิมเดิมจ๋าทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เห็นสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ เดิมจ๋าเรือนไม้ นะครับ มีคนว่า เอ้ย ขี่ทำไมนะฮะ ไม่มีเงินซื้อรถใหม่เหรออะไรประมาณนี้นะครับ บอกว่ามันดียังไงนะครับ เรามาดูใต้เบาะกันก่อนนะครับ ดูใต้เบาะกันนะฮะ บอกแล้วมันเป็นเวฟ U-Box นะฮะ เก็บของ อันนี้ผ้าน่ารักหน่อย ต้องไปซีเรียสมัน นะครับ ผ้าเช็ดรถผมนะฮะ ก็มีริ้วรอยตามกาลเวลา ตามการใช้งานนะฮะ โดยรวม เดิมจ๋านะครับ อันนี้พรบอันเก่านะครับ ยังไม่ขี้เกียจแกะออกนะฮะ ของจริงอยู่หน้ารถนะฮะพอทะเบียนเต็ม 2564 นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ จะไปซีเรียสมัน ชุดสี มาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ นะครับ รีวิวให้ดูนะครับ นี่เอาออกมาไกลหน่อยนะฮะ ถ้าอยู่บ้านเบิ้ลเดี๋ยวข้างบ้านดาวนะครับ มารีวิวกันให้ดูเลยครับ ฟังเสียงเครื่อง นิ่งๆนะฮะ นิ่งๆ ดูใต้เครื่องครับ ไม่เคยแกะนะฮะ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ เนี่ยครับ ดูกันชัดๆเลย ไม่มีนะฮะ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ นิ่งๆเปิ่นๆไปซีเรียสมันนะครับ ฟังเสียงท่อนะฮะ บอกนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านดาวนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ เดิมจ๋านะเดิมจ๋า ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ และใครที่ วิ่งระยะทาง 200-300 โลนี่ชิวๆนะครับชิวๆ ผมวิ่งมาแล้วนะครับข้ามต่างจังหวัดเชียงใหม่พะเยานะฮะ บ้านผมอยู่เชียงรายนะครับ ไม่มีพังนะฮะ ขอบคุณนะครับที่รับชมผม มีเงินซื้อรถใหม่ครับแต่ไม่อยากซื้อนะชอบขี่รถเก่านะครับผม มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ เนี่ยฮะไฟออกนะฮะ ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ แต่เตอนะครับดังสวยนะครับ ชุดเกียร์นะฮะ ไฟเกียร์ออกทุกดวงนะครับ ไฟเกียร์ออกทุกดวงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ติดทุกจุดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะฮะติดหมดนะครับ เนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับความทนทานของมันนะครับ12 ปีนะครับย่างเข้า13 ปีแล้วครับคันนี้ครับ น่าจะปี50หรือปี51นั่นแหละไม่แน่ใจไม่ได้ดูในเล่มนะครับ แต่ใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ